สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวเหวอแชทเด้งรัวๆว่าโทรหาเป็นสิบคน รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแต่พูดไปใครจะเชื่อ คลิปไวรัลสาวทาสแมวโพสต์เรื่องวุ่นยามเช้า เมื่อตื่นมาพบว่ามีแชทเด้งมารัวๆ บอกว่าเธอนั้นโทรไปหากลางดึก งานนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยเป็นเจ้าเหมียวของเธอเอง แต่บอกว่าแมวโทรพูดไปใครจะเชื่อ คลิปไวรัลหนึ่งล้านวิวจาก ติ๊กต็อก ที่เจ้าของคลิปได้โพสต์เหตุการณ์สุดฮาเมื่อแมวโทรศัพท์หาคนเป็นสิบสาย ขณะที่เธอนอนหลับตื่นเช้ามาแชทเด้งรัวๆจนตกใจ เจ้าเหมียวตัวแสบโทรหมดไม่สนเบอร์ใคร ขนาดแอปธนาคารยังไม่เว้น บอกเลยสร้างงานให้แม่จริงๆ เจ้าของคลิปโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อคุณเลี้ยงแมวและไม่ได้ล็อกหน้าจออัตโนมัติ และนี่คือสิ่งที่ได้ โดยในคลิปเป็นรูปแชทที่คนทักกลับมาหาเธอว่าโทรไปหากลางดึกมีอะไรหรือเปล่า ทั้งเพื่อนๆของเธอและอีกหลายคน เธอต้องไล่ปฏิเสธไปบอกว่าเธอไม่ได้โทรแต่แมวโทรทั้งพี่ที่ทำงานเพื่อนสนิทเพื่อนคนอื่นๆ และยังโทรหาแม่ของเธออีกหลายสาย จนคุณแม่เป็นห่วงคิดว่าเธอป่วย เช้ามาเห็นแชทเล่นเอาเหวอ แถมรู้ตัวผู้ต้องสงสัยสองรายชัดเจน แต่จับมือใครดมยังไม่ได้ และนี่คือโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยสุดแสบ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สุดฮานี้ขึ้น ดูท่าทางจะไม่ยอมรับสารภาพง่ายๆเสียด้วยงานนี้ทาสแมวหลายๆคนมาร่วมแชร์ประสบการณ์แมวพิมพ์แมวโทรที่เคยเจอกับตัวมาแล้ว และบอกเลยว่าเหล่าทาสแมวโดนกันมาหลายคนแล้ว
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ